สวัสดีค่ะพบกับ channel Paoyingchub วันนี้นะคะจะมาทำ reaction ของ Mona Lisa DICE เก้า พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด T-POP Stage Show Presented by PEPSI จ้า ก็เป็นอะไรที่เลิศมากเลยนะคะทุกคนน้อง DICE นะคะได้ไป T-POP Stage Show เป็นครั้งแรกกับเพลง Mona Lisa นะคะทุกคนตื่นเต้นมากเลยนะคะทุกคนคะเมื่อวานเนี่ยตอนสามทุ่มสี่สิบห้าเนี่ยเขาก็ได้ฉายไปแล้วนะคะพี่กุ้งเนี่ยไม่ว่างตอนนั้นก็เลยไม่ได้ไปดูนะคะแต่ก็ตอนนี้เรามาดูย้อนหลังกันนะคะทุกคนสำหรับเพลง Mona Lisa ของ DICE ที่แบบตื่นเต้นมากเลยทุกคนค่ะไปค่ะเราไปดู reaction กันเลยมาค่ะนับหนึ่งสองสามไปอเล็กซ์อ่าอโปชีสโอ้โหเลิศมาก inner เฟรมและเจแล้วจีซังและแมดดอกโอโบมินออเดอร์เลสองค์ชายรัชทายาทมากับชุดแป๊บนึงนะชุดนี้นี้คือชุดของแฟนแลนด์นี่เป็นชุดฮาวายเนาะเป็นชุดแบบอ๋อคาร์บอยไม่ใช่ฮาวายสิคาร์บอยเลิศอ่ะเฮ้ย intro ใหม่เหรอ Oh my god เออแม่ดอกโอโบเหมือนเปิดตัวทีละคนเลยอะจีซัง Oh my god โอ้โหดึงสตาร์มาออโต้อู้ชีสเออยังไงอะโออเล็กซ์เออพี่มิน Oh my god แก intro ใหม่แนะนำตัวทีละคนเฟรมอู้เจเจทรงผมนี้ดีมากอ่ามาแล้วแกเมื่อกี้คือ intro ใหม่โอ้ยเล็บสวยนะอุ้ยเจหล่อมากเลยนะเนี่ย makeup ดีมากเลยนะเธอเอออโปยังไงคะเราจึ้งอยู่แล้วเราอะเอ้ยชุดใหม่เลยชุดแบบแฟนแลนด์ You smile เธอสะกดด้วยเวทมนต์ให้ฉันจงเธออยู่อย่างนั้นเลิศ Be mine
Baby do I
get you right
Can you see me
here in the crowd Oh hell ช่วยทีฉันคิดถึงเธออีกแล้วเธอบ้าเลิศโอ้
Oh hell อย่าเลยหากพรุ่งนี้เราพบกันใหม่
โอโบนี่คือแบบสีหน้าแบบเปลี่ยนเลยอะ
Girl you are the one for me I'll get to you tonight
เลิศ
I'm only one of many
On your mind
โดยมีกำแพงของผู้คน ปิดกันเอาไว้ฉันจะขอลองดูสักที
โอ้มามาโมนาลิ
ซา
เลิศ
การได้พบของเธอเธอเธอแค่เพียงผู้เดียว
เสียงสดเลยปะ
โมนาลิซา
ดีอ่ะ
เป็นจริงฉันได้แค่มองมองมองเธอเป็นผู้เดียว
มาโมนาลิซา
ชอบขนาดนี้เธอลองคิดดู ฝันไปอีกแล้วได้ได้ kiss you Can you not see
ชีโตแล้ว
รักที่ฉันมีอยากให้เธอรู้
เลิศ
ฉันก็พอจะรอ ถ้าต้องการแค่เธอนั้นบอกเพราะมีแค่เธอเท่านั้นที่ฉันจะยอมให้หมดทุกสิ่ง
น่ารักมาก ฉันคิดถึงเธออีกแล้วแทบบ้าฉันควรต้องทำไงแซ่บ
Oh hell อย่าเลยหากพรุ่งนี้ได้พบกันใหม่
โอ้โห
เธอนั้นจะจำฉันได้หรือเปล่า
แกโอโบเปลี่ยนไปมาก
I'll get to you tonight
วู้
I am only one of many On your mind
เลิศ
แค่ของผู้คนปิดกันมาไว้ฉันจะขอลองดูสักที
Oh my god Mona Lisa
ฉันเพียงต้องการได้พบของเธอเธอเธอแค่เพียงผู้เดียว Oh Oh มามาโมนาลิซาแม้ความเป็นจริงฉันได้แค่มองมองมองเธอเพียงผู้เดียวมาโมนาลิซา
Oh my god แกทรงผมดีเจดีมาก
แววตาเธอนั้นมันไม่สนใจ
เลิศ
Am I right for you
Tonight
Ooh, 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 ooh. Yeah, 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 yeah.
เลิศปึงปึงปึงไป เอ้ย เอ้ย ตึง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  เอ้ย เลิศว้ายดี
Oh mama Mona Lisa
อู้ท่อนนี้ดีมาก
ต้องการได้ครอบของเธอเธอเธอแค่เพียงผู้เดียว uh, Oh mama Mona
smooth มากเลยท่อนเมื่อกี้นะคะมันดอกอะ
เป็นจริงฉันได้แค่มองมองมองเธอเพียงผู้เดียว
โมนาลิซา
ฉันเพียงต้องการได้ครอบครองเธอเธอเธอแค่เพียงผู้เดียว
โอ้เวฟดีงาม โอ้
เธอเพียงผู้เดียวมาโมนาลิซา
ว้าวเฟมอาโบชิน inner พี่มินจีซังอเล็ก แมดดอกเจ ไอโอโบโอโบ ไอ โต คือจะบอกว่ามันมาปิดฉันหมดเลยฉันงงมากแก คือแบบว่าโฆษณามันมาปิดฉันหมดเลยเนี่ย ฉันไม่เห็นน้องเลยเนี่ย Oh my gosh ดีงามมากแก ออโต้ผมยาวแล้วนะคะ จะไว้ผมเหมือนพี่เน็กแล้วนะคะ แมดดอกก็เช่นกันนะคะ ดีงามมาก Ending Fairy เป็นอะไรที่แบบทำถึงทุกคนเลยนะคะ แบบ inner in ใจ แกแต่ฉันอะพูดเลยว่าฉันช็อกกับโอโบมาก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแบบ inner โอโบมันกระแทกตามากในวันนี้นะคะ จะบอกว่าแบบเออเห็น inner โอโบมาตั้งแต่ สี่ร้อย เมตรเธอ ดีงามมากจริง แล้วกุ้งชอบอ่ะสไตลิสต์อันนี้เป็นชุดเดียวกับแฟนแลนด์ที่น้องไปแสดงนะคะ ทุกคนดีงามมาก คือชอบมากเลยอ่ะ ดีใจที่แบบเหมือนได้เห็นชุดใหม่ๆของน้องนะคะ ที่แบบเหมือนเป็นลุคคาวบอยหนุ่มอ่ะ เออ แกแบบเท่มากเก๋มาก ชุดนี้ดีมากเลย เจซีตรูเกินไปหรือเปล่าลูก มันค่อนข้างแม่ทำใจบางมากเลยนะจ๊ะ เออ แต่กุ้งชอบ inner โอโบมากเลยในวันนี้ ถ้าสมมติว่าชอบ inner ใครมากที่สุดในวันนี้ก็น่าจะเป็นโอโบนะคะ แบบมันมันมันกระแทกออกมาเลยอะเออ มันแบบว้าวเลยอะว้าวเลย แต่คือน้องเต้นเก่งกันอยู่แล้ว เราชอบมากอิน intro ใหม่ด้วยเนาะ เป็นการเปิดตัวทีละคนที่แบบว่าเก๋อะเก๋แบบใหม่แบบสับแบบจึ้งนะคะ ก็เก๋มากจริงๆสำหรับ DICE นะคะทุกคน จริงๆ ต้องไปท่อง fan chant เขาละ เออ เป็นแบบเหมือนชื่อเล่นใช่ไหมคะ ต้องไปท่องละเธอ จะบอกว่าแบบเออ ฉันก็ยังไม่ได้ท่องเลย ฉันลืมนะเธอ ฉันขออภัยด้วยนะคะ ชอบมากเพลง Mona Lisa คือทำถึงแล้วก็ทำสุดมาก ชอบจริงๆนะสำหรับเพลงนี้ ฟังบ่อยมากแก แล้วฉันก็รู้สึกปลื้มใจมากเลยที่น้องๆเก่งขนาดเนี้ย เออ รู้สึกปลื้มใจมาก แล้วแบบในเมื่อวานเนาะก็จะแบบมีทั้งพิกซี่ด้วย มีทั้งเอ่อวิสด้วยนะคะ พี่แจ็คกี้ก็มาอะไรเงี้ย พี่เกรซก็มา คือจะบอกว่าแบบรวมแบบ T-pop ดังๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ ที่มาในวันเมื่อวานก็เหมือนน้องได้โชว์ performance กับรุ่นพี่ได้เห็นด้วยอะไรเงี้ยเลิศนะคะ ก็น่ารักมากเลยค่ะทุกคน เออสำหรับ DICE มา Mona Lisa ตบมือค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ อย่าลืมไปดูกันที่ช่อง T-Pop Stage Show นะจ๊ะ จะบอกว่าแบบปั่นยอดวิวให้น้องกันเนาะแก เลิศมากเลยโอ้สำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะจ๊ะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะจ๊ะ